กรอบ 2 ขีดครับผม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในงานอาหารจานเด็ดนะคะ นี่นะคะจะเป็นเนื้อไก่นะคะ
ลูกชิ้นปากเจอครับ อันนี้เผ็ดมากๆครับ ปากเจอใช่ไหม เนื้อชัดเจนครับผม
ชื่อร้าน ชื่อร้าน
ไส้ย่างขีดหนึ่งครับผม ภูเก็ต ภูเก็ต ทีเด็ดไส้ย่าง นี่ ปลาเส้นระเบิดครับผม ชิ้นโตๆ ชิมหมูกรอบก่อนนะครับ น้ำจิ้มหวาน จิ้มเผ็ดนะครับ แถวบ้านเราเรียกน้ำส้ม เข้ากันครับ นะครับ ลุยครับ ลูกชิ้นปากเจอครับ ลุยครับ
กรอบนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ย้อนเตรียมมา เงินที่มันน้อย